นี่เลยทุกคนพาน้องมาซื้อกางเกง พากันยางตลาดวังหันนี่ซื้อเสื้อซองโตลืมถ่ายเหลือได้แต่กางเกงตัวละสองร้อยเจ็ดสิบบาท ไปครบแล้วนะไป ไปโหนหิวเต็มไหมเต็มมือ กระเป๋า ไป เขาเก็บเบิดแล้วแนวกิน แหมพวกมาไล่เราเก็บเลย เป็นยังวันเสาร์จังสือมาไหวไหม นี่ป้าก็เก็บเลยนี่ทุกคนตลาดวายหมดแล้วร้านขายปลาที่ถูกๆก็เก็บหมดแล้ว เหลือแต่ร้านขายผัก ไป เขามาเมาเสือผ้าอลีของกินเบิดเลย ไปย่างนี่ละย่างเอาไว้ เบิดเลยพี่น้องเอ้ยเบิดละดี นี่เลยหอดตลาดกันนะ โอ้โหมังม่วงมีน้ำจิ้มให้นำ มังม่วงมีน้ำจิ้มให้นำ พ่อค้าป้าหนึ่งไปแล้วบ่ดิไป ย่างไปเบิ่งพ่อค้าป้าหนึ่ง ย่านไปแล้วบ่จัก <laughs> มีแต่ปลาสด เบิดแหละ เราบ่มาติบุ ปกติเราสิขายอยู่นี่สงสัยเราเก็บหลานเลย คนเก็บหลานเบิดเลยเนาะเอามาทรายโพด ตลาดวายเบิด เพิ่นก็สิเก็บกวดทำความสะอาดหลานนะบัด ไปได้แต่ของได้แต่เสื้อผ้า พูนโอ้ยเมา เมาเสื้อผ้ามา พอของที่ถือใจ ขายบ่แพงพี่น้องเอ้ยน้องก็เมาเสื้อผ้าเมื่อซะ เออผักบุ้งเราบอกให้ซื้อผักบุ้งเบิ่งก่อน อืมเราบ่เอาแบบน่ะ โอ้โห พอตลาดจะปิดแล้วของก็ขายถูก แต่บ่มีแบบที่เราต้องการ ของค่ะ ของหวาน ไปเบิดแหละ โอ้โทษโทษโทษ เหยียบขากันล่ะ อันนี้กำเท่าไหร่คะ กำละสิบบาท
เพราะว่าอย่างเงี้ยของมันขายมันแพง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ลดแลกแจกแถมนี่ค่ะ
พี่กำลังขาย ขอบคุณมากค่ะ สิบบาทจ้าอุ้ยหล่นครับขอโทษทีนะคะ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เบิดเลยพี่น้องเอ้ย ผักบุ้งกำละสิบบาท ร้านขายปลาเพิ่นก็เก็บแหละ ปกติปลาเราถือคือยังนี่ มาบ่ทันพี่น้องเอ้ย เก็บเบิดละ เก็บก่อน เพิ่นเก็บเบิดแหละ มาแต่พากันไปช้อปปิ้งเลือกเสื้อผ้า คนงามเพิ่น คนงามเลือกเสื้อผ้า
เท่าไหร่สามแปดป่ะ
สองร้อย
สองร้อย
สองร้อยกว่าบาท
ร้อยเก้าเก้า
สองร้อยเจ็ดสิบ อ่ะ เอาสีดำ สีดำเหรอ สีขาวมันเปื้อนบ่งาม สีดำดีกว่า มันเข้ากับทุกอย่าง เออ เอาสีดำ จากตัวละร้อยห้าสิบ ลดให้ สองร้อยห้าสิบ ขอบคุณค่ะ
ดูหน้าเด็
แม่ค้าใจดี ลดแลกแจกแถม
ดูหน้าเด็
<laughs> เฮงๆค่ะ เฮงๆรวยๆ
นะคะ
ค่ะ ระวังรถค่ะ
อ๋อรถคันนี้มันเป็นสีฟ้า
รถคันนี้เป็นสีฟ้า
เข้ามาข้างในเหมือนเขาจะเข้าวงสวิงไม่ได้
อ่ะอ่ะอ่ะ ใช่ใช่อ่ะถอยให้รถเข้ามาก่อน ซื้อผ้า โอ้ เมาเป็นเมาอ่ะมันนี้เบิดเจ็ดร้อยกว่าบาท โอ้ย
โอ้สองร้อยห้าสิบก็ไม่มีทอนหนูมีเศษไหม
หนูมีเศษไหม
ป้าไม่มีตังค์เลย
มีมนางห้าสิบบาทเออห้าสิบบาทของแกเมื่อกี้
มีสิ
เออที่แกมีมีไหมห้าสิบบาท
ผักบุ้งเอาไปผัดหรือเอาไปลวก
เอาไปผัดค่ะ
กินเผื่อด้วย
ชอบเหรอคะ
ชอบกินผัก
อ๋อชอบกินผักโอเค เอาไปผัด อันนี้มันไม่นิ่มใช่ค่ะแสดงมันห่อยอันนี้กรอบๆเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นผักบุ้งอีกแบบหนึ่งเขาจะชอบไม่ชอบมันนิ่มๆ
ลงไปเคลือบเคลือบ
อ่าเดี๋ยวรอรอให้รส อันนี้ก่อน รวยไหมคะวันนี้
พรุ่งนี้สิคะต้องรวย
อ๋อโอเคเข้าใจรู้เรื่องพรุ่งนี้รวย ค่ะเฮงๆรวยๆค่ะพรุ่งนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะไปใช้โซ่บ้างอีละ ได้ไล่โตแถวบ้านนี้พูด สาม ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ร้านนี้ขายได้ร้อยเดียว เพิ่นประกันนันขายสอยเนาะ ไม่ต้องดูแล้วนะกางเกงอ่ะพอแล้วไป ได้กางเกงได้ส่งตัวหนึ่ง ตัวละสองร้อยเจ็ดสิบพอค่ารถหายสองร้อยห้าสิบ ไปไปเดี๋ยวพี่ห้องหอดห้องเดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งไหมนี่พี่น้องกลับมาหอดห้องเลยเอา
ไอ้เขาอันนี้
สบายดีนี่ล่ะ
สบายดี
โอ้ยเคินกล่องเลยออกกล่องจะสิว่าเท่าไรยังเคินนะพี่น้องเอ้ยคนงามอะเอาใส่ใส่ได้ยังมาแน่โชว์แน่
ได้เสื้อ
ได้เสื้อ
ส่งตัวสองร้อย
อืม ชงตัวสองร้อยเจ็ดสิบผู้ส่งวัยรุ่น
สองร้อยเจ็ด
ห้องกะหกพี่น้องเอ้ยวัยรุ่นแหงขนาด
สวยแห้ง
ส่งสองร้อยเจ็ดสิบเนาะ เขาลดให้ได้สองร้อยห้าสิบเนาะ
แม่
อันเนี่ยเทขนาดเนาะทุกคน
ใส่
เสื้อได้เลย
สวย
มีแต่สีดำเบิดเนาะเฮ้ย
ตัวละร้อยแม่น
เสื้อตัวละร้อยห้าสิบเนาะ พูนใส่แขนยาวนำบ่พอยังใส่เสื้อข้างในอีกตัวบักใหญ่พี่น้องก็มาใส่แขนยาวนำอีก หักเออโซนตัวสิไปเที่ยวนี่ใส่บักงามตัวเฮ็ดงานนี่ใส่ขี้ไรล่ะ <laughs> สิพาไปเที่ยวพี่น้องเอ้ยนี่ เนาะโอ้งามเนาะส่งนี่เนาะใส่ดีเนาะใส่สบายเนาะ เสื้อซองโตใช้อีกเลยตัวหนึ่งเบิดแล้วบ่ เสื้อเฮาคือมีอ๋ออันนี้เป็นพวกเสื้อกามเนาะสรุปแล้วได้เสื้อสี่โตอันนี้คือซับในทุกคนซื้อซับในมาเนาะอันนี้เป็นเสื้อกล้ามคล้ายๆเสื้อกล้ามออกกำลังกาย สองตัว
สองไอ้ร้อย
สองตัว
ร้อย
ตัวตัวละเจ็ดสิบเก้าบาทเนาะ
เออ
เพิ่นลดให้เฮาสองตัวอ่ะ ร้อยห้าสิบก็แสดงว่าตัวละเจ็ดสิบห้า
อืม
เพิ่นลดให้เฮาอยู่ประมาณแปดบาท อันนี้ ตัวละร้อยห้าสิบเนาะ
แม่น
แต่เพิ่นลดให้เฮาสองร้อยห้าสิบแสดงว่าเพิ่นลดอ่าเพิ่นลดให้เฮาห้าสิบบาทเนาะ
เพราะเราซื้อตัวนี้ก่อนหน้านั้นก็เลยลด
เออเฮาซื้อก่อนหน้านั้นเพิ่นก็เลยลดให้นะคะนี่เลยก็แม่ค้าลดแลกแจกแถมร้านเดียวกัน กางเกงก็แสดงว่า อ่า ลดให้เฮาทั้งเบิดหันเท่าไหร่ห้าสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดบาทเนาะ
อืม
โอ้ยเจ็ดสิบแปดบาทก็หลายได้พี่น้องง้อเงินเจ็ดสิบแปดบาท คนสวยมาก ใส่ลูกยืนบ้างอีหล่ะ โอ้โห อย่างเท่เลยค่ะ นี่เลย เท่มากทุกคน นี่เลยค่ะ โอ้โห สุดยอดนะคะ สุดยอด เปลี่ยนสาวแบบ อ่าออกสีออกไปหน้าหรือสีออกไปเกี่ยวเขาแล้วทุกคนกลายเป็นสาวแบบ
วาย ทู เค
เออ วาย ทู เค เท่เลยอย่างเดียว สุดยอด โอเค เราจะพี่น้องคลิปนี้เฮาก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อเจ้าที่เขามาติดตามรับชมรับฟังดอเดียว ว่าสิไปไสต่อเดี๋ยวแพรวาจะถ่ายให้เบิ่งอีกนอกจากไปแล้ว สวัสดีค่ะ
ค่ะ